สบายดีแต่เช้าเนาะ มื้อนี้เราจะพาหมู่เพื่อนมาเก็บอาโวคาโดสายพันธุ์นี้เนาะ มันเริ่มแก่แล้ว มันเริ่มแก่เห็นบ่มันเริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้ว ค่อยสิเก็บสายพันธุ์นี้ นี่ หาเลาะเบิ่งก่อน นี่ อันนี้ก็แก่แล้ว นี่แก่แล้ว ค่อยสิปิด นี่ ค่อยปิด อันนี้มันเห็นบ่ดังกะลอกกะลอกแปลว่าแก่ ตึ้มนี่ อ้าวเก็บ แก่แล้วหน่วยใหญ่เนาะหน่วยยาว หน่วยใหญ่หน่วยยาว แก่ละ จะเก็บไป บ่มจะคืนสองคืน ว้าย คนเดียวก็จะยากเลยเนาะขึ้นต้นไม้นี่ก็เลย ถ้าลูกก็บ่ตื่น นี่เด้อ มันแก่แล้ว อันนี้สายพันธุ์นี่นะเห็นบ่เริ่มเก็บผลปลูก ค่อยจะได้ทยอยเก็บเนาะหน่วยใดแก่เราก็เก็บ โอ้โอ้ย เราก็ค่อยเอา คันเวลามันตกมากลูกนี้มันตกมันจะขวนหัก เราต้องได้เพียรได้เพราะมันยาว นี่เก็บ ขึ้นก็ยากยากเลย คนเดียวเนาะเราต้องมีคันไดขึ้น นี่ อันนี้เก็บ เก็บบ่บานเก็บนั่นในบ้านแก่ดีเราก็เบิ่งเนาะมันจะซอดม่วงออกมาแล้วมันก็จะสั้นดัง อ่ะ นี่ นี่มีแต่พันยาวๆยาวๆมันเป็นคือปักเลอร์เลย มันเป็นคือปักเลอร์ค่อยจะเก็บแล้วมัน โอเค ให้เบิ่งซ้ำนี้แหละเอาเอาโอ้โอ้โอ้